สุดยอดภรรยายุคใหม่ เปิด 7 คนดังสาวสายเปย์ทุ่มเงินล้านซื้อของให้สามี จัดหนักจัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใคร ตอบแทนความรักที่คุณสามีให้มา ด้วยของขวัญสุดเซอร์ไพรส์หลักล้าน เล่นใหญ่ให้สามีถึงกับอึ้งเลยทีเดียว จะมีใครกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ คนที่ 7 ปุ้มปุ้ยพันธิพา แม้ว่าสามีหนุ่มนักร้องกวินดูวาวจะเปย์สิ่งของให้อยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นรถหรู กระเป๋าแบรนด์เนม เธอได้รับหมดทุกอย่าง ทางด้านสาวปุ้มปุ้ยก็ขอตอบแทนบ้าง ทุ่มเงินหลายหลัก ซื้อรถหรู เป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณสามี แถมล่าสุดยังทำเซอร์ไพรส์หนัก ด้วยการปิดหนี้บ้าน 12 ล้านบาท งานนี้ทำเอาสามีถึงกับปลื้มหนักมากครับ คนที่ 6 กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์คุณแม่คนสวยของน้องเป่าเปาและเป่าเป้ย ภรรยาสาวของนักร้องหนุ่มบีทัศภา ก็ตอบแทนความรักของสามีสุดหล่อ ด้วยการเปย์ของขวัญวันเกิด เป็นนาฬิกาโรเล็กทองฝังเพชรสนนราคา 1.3 ล้านบาท เรียกว่าเปย์สามีทั้งทีจะต้องดีอย่างที่สุด คนที่ 5 แจงปุณสา บทจะต่อว่าก็ทำเอาสามีสะดุ้งไปเหมือนกัน แต่พอบทจะแสดงความรัก ภรรยาของตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่น ก็ไม่เป็นสองรองใครครับ จัดนาฬิกาสุดหรูในช่วงวันวาเลนไทน์ที่มีข่าวลือออกไปว่ามีราคาถึง 15 ล้านบาท จนแจ๊สต้องออกมาบอกว่าไม่จริง แต่ที่แน่ๆ งานนี้มีหลักล้านแน่นอนครับ คนที่ 4 มากกี้ราศีภรรยาสาวสวยของหนุ่มป๊อกภัสรกร เป็นสาวสายเปย์ตั้งแต่เป็นแฟนกันครับ ซื้อนาฬิกาสุดหรูที่หนุ่มป๊อกชื่นชอบ ให้กับหนุ่มป๊อกหลายต่อหลายเรือนครับ ซึ่งแต่ละเรือนมีราคาตั้งแต่หลักแสน ไปจนถึงราคาเกือบ 5 ล้านเลยครับ โดยหนุ่มป๊อกถึงก็ออกปากครับว่า เกิดเป็นผมไม่ได้โชคดี เกิดเป็นผัวมากกี้โชคดีกว่าครับ คนที่ 3 อุ่มลัคนานอกจากจะขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยาสุดแซ่บแล้ว ก็ยังเป็นภรรยาสายเปย์อีกด้วยครับ จัดหนักจัดเต็มไม่แพ้ใครเช่นกัน เอาใจสามีหนุ่มวันกฤษณะอยู่เสมอ อย่างครั้งหนึ่งก็เคยถอยรถหรูป้ายแดง มูลค่า 2 ล้านกว่าบาท เป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณสามี ดีกรีความหวานไม่เคยแผ่วเลยทีเดียวครับ คนที่ 2พลอยชิดจันทร์ระดับคุณนายนักธุรกิจฮ่องกง เคนฮุง มีหรือจะยอมน้อยหน้าสามีสายเปย์ครับ หลังเคยให้ทองคำแท่งหนัก 4 กิโลกรัม เป็นของขวัญวันแห่งความรักให้กับสาวพลอย ซึ่งแน่นอนว่าสาวพลอยก็จัดหนักไม่แพ้กันครับซื้อรถซุปเปอร์คาร์สุดหรูที่สามีอยากได้ มูลค่าราว 10 ล้านกว่าบาทเลยล่ะครับ คนที่ 1 ไฮโซน้ำหวานพัสวี ภรรยาสาวสวยคนเก่งของหนุ่มนาวินต้า ที่นอกจากจะทำธุรกิจจนร่ำรวยแล้ว ยังทำอาหารอร่อยอีกด้วยครับ แถมยังเอาใจสามีเก่งและสายเปย์สุดๆ เคยมีข่าวเมาส์ถึงขั้นซื้อที่ดินที่เขาใหญ่ ราคาเกือบ 30 ล้านบาท ให้เป็นของขวัญวันเกิดสามีหนุ่ม เข้าขั้นสุดยอดซุปเปอร์ภรรยาเลยครับ